สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมษนี่เป็นคลิปประจำปี 2568 ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องต่างๆนะครับ QR code ด้านล่างนะครับท่านใดที่ฟังคลิปของซอแล้วก็ชื่นชอบและอยากให้กำลังใจอยากสนับสนุนช่องของซอสามารถสแกนที่ QR code ด้านล่างได้นะครับจะมากจะน้อยไม่ว่ากันส่วนเบอร์ติดต่อแล้วก็ช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับ ไม่ว่าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการดูดวงในเรื่องของโหราศาสตร์นะสามารถทักทายซ้อเข้ามาได้ตามช่องทางที่อยู่มุมด้านล่าง ถามบอกว่าชาวราศีเมษในปีนี้ซ้อต้องขอพูดตามตรงนะครับว่าซ้อมีความเป็นห่วงเป็นกังวล ในหลายๆมิติไม่ว่าจะในเรื่องงานในเรื่องเงินในเรื่องของความรักมันดูจะสับสนและดูวุ่นวายกับการดำเนินของชีวิตมากๆฉะนั้นชาวราศีเมษซ้อต้องบอกงี้นิดหนึ่งว่า ไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพอะไรถ้าคุณไม่มี connection ที่มี power พอ คิดว่าปีนี้คุณไปไม่รอดครับ แล้วฝากถึงดวงประเทศและฝากถึงดวงโลกโดยเฉพาะดวงประเทศนะครับถ้ามีหน่วยงานราชการใดนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพาณิชย์ในเรื่องของกระทรวงการคลัง ในเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศที่ฟังคลิปนี้อยู่ ซ้อบอกเลยว่าการมี connection ของคุณ หรือของประเทศใดๆนั้นจะมีความสำคัญมากๆถ้าคุณเลือกทางผิดเลือกฝั่งผิด เลือกเพื่อนที่ผิด บอกได้เลยว่าชีวิตเปลี่ยน ฉะนั้นปีนี้คุณควรหากัลยาณมิตรที่ดีให้แก่ดวงชะตาของชาวราศีเมษ รวมไปถึงดวงประเทศด้วยนะครับ และดวงโลกก็จะเป็นการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนไม่ว่าจะกลุ่มนาโต้กลุ่มบริตหรือกลุ่มอาหรับ บอกได้เลยนะฮะถ้าประเทศไทยเลือกกลุ่มผิดเลือกฝั่งผิด ชีวิตเปลี่ยน ฉะนั้นฝากถึงผู้นำประเทศนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะเข้ากลุ่มนาโต้กลุ่มบริตหรือกลุ่มอาหรับหรือกลุ่มอะไรก็ตาม คุณต้องชั่งใจดีๆ เพราะถ้าคุณเลือกผิดไปแล้ว คือพลาดเลยนะแต่ถ้าใจเป็นใจซ้อนนะฮะ เหยียบเรือสองแคมดีที่สุดครับ นะถ้าผู้บริหารของระดับประเทศเห็นคลิปนี้ซ้อขอฝากเตือนเลยว่าเหยียบเรือสองแคมดีที่สุด ไม่ต้องเข้ากลุ่มหนึ่งกลุ่มใดแล้วไม่ต้องให้ประเทศไทยเป็นฐาน การ landing ของเรือรบหรือ เครื่องบินรบใดๆของประเทศใดๆทั้งนั้นแม้แต่กลุ่มนาโต้ไม่ให้เหยียบเข้าสู่ประเทศไทยเลย ทำตัวเป็นกลางที่สุดครับ ซ้อย้ำนะฮะว่าถ้าคุณเลือกกลุ่มผิดเลือก connection ที่ผิด ชีวิตเปลี่ยน แล้วไม่ใช่เปลี่ยนแบบธรรมดานะฮะตกต่ำดำเหวเลยแต่ถ้าคุณเลือกฝั่งถูกโอ้โห ก็คงไม่ได้ต่างกับตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่ประเทศไทยผ่านการโดนลุกลานหรือเอาตัวรอดมาจากญี่ปุ่นได้ แต่ถ้ารอบนี้ผู้บริหารประเทศเลือกฝั่งผิด รอบนี้คงหนักหนาสาโหดไม่แพ้กับตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ฉะนั้นเหยียบเรือสองแคมเถอะครับดีที่สุดแล้วถ้าจะหากัลยาณมิตรในเรื่องของการค้าการขายนะฮะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพอะไรตัวนี้สำคัญเลยครับไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ การมี connection ที่ดีจะทำให้คุณนั้นผ่านพ้นปีที่โหดร้ายปีนี้ไปได้ ทำไมซ้อต้องใช้คำว่าโหดร้ายเลย นะครับเพราะปีนี้การเดินทางของดาวใหญ่นั้นวิกลคติถึง2ดวง และ2ดวงนี้ก็จะมีผล ในด้านของวิชาการ ด้านของพระเจ้าอีกแล้วนะพระเจ้ามาอีกแล้วนะฮะในเรื่องของศาสนาไม่ว่าพุทธคริสต์หรือมุสลิมนะฮะอาจจะต้องสูญเสีย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะซ้อมไม่ใช่คำว่าสูญเสียอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผู้นำทางศาสนาหรือมีการเกิดปัญหาอื้อฉาวบางประการเกิดขึ้นซึ่งตอบไม่ได้ว่าเป็นศาสนาหนึ่งศาสนาใด และในเรื่องของทางการแพทย์อีกแล้ว ก็เป็นปีที่อาจจะเป็นวิตกกังวลนะครับในเรื่องของวงการแพทย์ว่าจะมีเรื่องอื้อฉาวอะไรไหมมีโรคระบาดอะไรอีกหรือเปล่าหรือมีอะไรที่แบบ คาดคิดไม่ถึงในเรื่องของวงการแพทย์ นะรวมไปถึงนะครับ ในเรื่องของผู้นำประเทศ ไม่ว่าจะประเทศหนึ่งประเทศใดโดยเฉพาะประเทศเราเนาะประเทศไทยเรา ก็คงต้องบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฉะนั้นฝากไว้นะฮะว่าดาวที่เดินวิกลคติในปี68มีความล่อแหลม และในความล่อแหลมอีกเรื่องหนึ่งก็คือการประท้วง การสไตรค์ และ การเกิดภัยธรรมชาติ แล้วอีกแล้วฮะปีนี้ในเรื่องของอัคคีภัยมองข้ามไม่ได้ อาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนในปี67ที่ผ่านมาแต่ก็มีความน่าวิตกกังวลแต่ซ้อให้น้ำหนักไปที่อะไรครับซ้อให้น้ำหนักไปที่ภัยธรรมชาติมากกว่า โดยเฉพาะหลังจากที่ดวงดาวนะฮะยกในช่วงกลางปี ซอบอกเลยว่าภัยธรรมชาตินะครับที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้รวมไปถึงประเทศไทย น่าจะเกิดภัยธรรมชาติอย่างร้ายแรง ไม่ว่าสึนามิ น้ำท่วมแบบปี67อีกไหมนะครับหรืออาจจะเกิดภัยแล้ง นะครับที่แบบโอ้โหแบบไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเกิดอัคคีภัยอะไรเงี้ย นะฮะก็มีความเป็นไปได้ฉะนั้นภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปี68เนี่ย มันมีความน่ากลัวไม่ได้แพ้ปี 67 แต่รูปแบบอันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะซ้อให้น้ำหนักในเรื่องของภัยธรรมชาติในเรื่องของอัคคีภัยเนี่ยซ้อให้น้ำหนักน้อยลงนะครับมันไม่เหมือนปี67ในเรื่องของอัคคีภัยมันจะรุนแรงแต่ในปี68เนี่ยซ้อให้น้ำหนักในเรื่องของน้ำแล้งกับ สึนามิหรือแผ่นดินไหว มากกว่าหรือภูเขาไฟระเบิดนะครับซึ่งน่าจะกระทบกระเทือนคนทั้งโลกไม่ใช่แค่มุมหนึ่งมุมใดฉะนั้น ปีนี้ดาวของชาวราศีเมษคงต้องพึงระมัดระวัง กลับไปที่ในเรื่องของกัลยาณมิตรใครที่เป็นนักธุรกิจใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมี connection ที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับก็จะเป็นผลดีในเรื่องของการทำธุรกิจต่อยอดไปได้ นะครับเช่นคุณมี connection กับบริษัทนั้นบริษัทนี้คุณก็ค้าขายต่อไปได้แต่ถ้าไม่นะเละ บอกได้เลยนะครับเป็นปีที่จะต้องหา connection เน้นคำนี้เลยว่าต้องเน้นคำว่า connection ถ้าคุณมี connection ที่ดีโอ้โหชีวิตนี้ บอกได้เลยคำทำนายที่ซ้อบอกว่าเละเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลย หมายว่าคุณจะเอาตัวรอดและร่ำรวยขึ้น นะฮะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องหากัลยาณมิตรเข้ามาในดวงชะตาส่วนใครที่มองในเรื่องของการเรียนการศึกษา ซ้อก็มองว่าชาวราศีเมษยังพอไหว แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะฮะแต่ถือว่าพอไหวถือว่าดีละอะไม่ใช่ว่าดูแย่เลยนะฮะซ้อให้น้ำหนักที่ 60-70% มากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าดาวนั้นเดินวิกลคติ นะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนการศึกษาของชาวราศีเมษใครจะสอบแข่งขันใครจะสอบบรรจุใครจะสอบเข้าราชการใครจะสอบเรียนต่อหรืออะไร ถือว่าเป็นผลดีใครที่อยู่ในรั้วมหาลัยใครที่อยู่ในรั้วโรงเรียนการเรียนการศึกษาคุณก็ถือว่าดีแต่ไม่เกิน 70% นะฉะนั้นปีนี้ก็คงต้องบอกว่า ก็กลับไปที่ connection อีกแล้วครับ ถ้าคุณเจอเพื่อนที่ดี ดึงกันเข้าห้องเรียน นะฮะก็จะเป็นผลดีกับคะแนนของคุณและการศึกษาของคุณ แต่ถ้าคุณเจอเพื่อนไม่ดีลากกันไปเกเรลากกันไปแว้นลากกันไปมั่วสุมลากกันไป เล่นยา ชีวิตคุณก็มีโอกาสตกต่ำนะทั้งที่ว่าดาวศุภเคราะห์เดินหน้าแก่ชะตาตนในทางหลักโหราศาสตร์เขาจะไม่กล่าวอ้างในเชิงร้ายแน่นอนนะฮะแต่ทำไมซ้อต้องบอกว่า ยังน่ากังวล เพราะมันมีดาวดวงหนึ่งครับที่รอเล่นงานชาวราศีเมษและตัวนี้เล่นเจ็บเล่นหนัก เล่นนาน ฉะนั้นปีนี้ ดาวศุภเคราะห์ไม่อยู่ในองศาที่นำชะตาอีกแล้วหลังจากวันที่13พฤษภาคมเป็นต้นไปฉะนั้นชาวราศีเมษท่านใดนะครับจะหยิบจับอะไรในดวงชะตาตน ก่อนวันที่13พฤษภาคมนั้นเร่งจังหวะได้เลยครับ เพราะดวงดาวนั้นจะมีการเคลื่อนตัวและจะเดินวิกลคติในช่วงปลายปีซะด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับท่านใดที่บอกว่าเฮ้ยดาวพฤหัสยังเดินหน้านะยังเป็นโยงหน้าแก่ชะตา จริงครับ แต่มันก็เป็นผลดีในด้านหนึ่งมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด ฉะนั้นดาวร้ายตัวนี้นะฮะซึ่งเป็นพระเอก ไม่ใช่เป็นพระเอกโทษทีเป็นมารร้ายตัวใหญ่เลยนะเป็นมารร้ายตัวใหญ่ ที่จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินกับชาวราศีเมษและดวงประเทศ ฉะนั้นซ้อให้น้ำหนักกลุ่มบริดมากที่สุดครับว่า น่าจะเป็นคนที่ทำให้เกิดการกระแสการเปลี่ยนแปลงและดอลลาร์จะเป็นกงเต็กจริงหรือไม่ก็มาวัดกันที่ปีนี้แหละฮะ ว่าดอลลาร์จะเป็นกงเต็กไหมนะครับแล้วก็ สกุลเงินต่างๆเนี่ย น่าจะโดนโจมตีครับ ภาวนาว่าอย่าให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่าให้ใครมาโจมตีค่าเงินบาทเราอีกนะครับไปโจมตีสกุลอื่นแล้วกันซึ่งซ้อคงตอบไม่ได้นะครับว่าสกุลไหนจะโดนโจมตีแต่ซ้อมองว่าตัวเปลี่ยนนะฮะตัวเปลี่ยนเกมก็คือ สกุลเงินของบริตที่เขาเริ่มออกมาตั้งแต่ปลายปี67ละ ฉะนั้นนี่คือสาระสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ นะอ่ะไปเจาะกันในเรื่องของเงิน ซ้อเกิดแล้วนะว่าเงินงานและความรักของชาวราศีเมษเละ เละจริงครับปีนี้ แต่มันไม่ใช่เละแบบทุกผู้ทุกนามนะ 70% เละ ฉะนั้นใครที่มีหนี้มีสินอยู่ใครที่บริหารการเงินไม่ดีใครที่ทำธุรกิจแล้วไม่มี connection ที่ดีพอ เละครับ 70% จะเละนะฮะซึ่งหมายความว่าคนส่วนใหญ่ครับ ฉะนั้นคลิปนี้ออกในช่วงปลายปี 67 และ ออกมาก่อนที่ดาวจะยกในเดือนพฤษภาคมวันที่ 13 พฤษภาคมปี 68 สิ่งแรกที่ชาวราศีเมษจะทำ ไปคุยกับธนาคารไว้เลยครับเขาให้กู้เท่าไหร่กู้เท่านั้นครับ เขาบอกว่าเอ้ยยังกู้ได้อีก10ล้านกู้หมด10ล้านเลยครับเขาบอกว่ากู้ได้อีก30ล้านกู้หมด30ล้านเลยครับ บอกได้เลยว่ารอบนี้ชาวราศีเมษจะต้องใช้เงินหมุนเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆ เพราะว่ากระแสเงินนั้นจะปั่นป่วนแล้วใครที่ถือค่าเงินและไปเล่นค่าเงินไปเล่น สกุลเงินนะฮะบอกได้เลยเตรียมเละ นะฮะเพราะว่าซอบอกแล้วมันจะมีการโจมตีค่าเงินฉะนั้นใครที่เข้าถูกทางก็จะรวย ฉะนั้นชาวราศีเมษอีก 30% ในเรื่องเงินเรื่องทองซอเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแต่มันเป็นคนกลุ่มน้อยไง นะฮะมันเป็นคนกลุ่มน้อยจริงๆชาวราศีเมษสังเกตไหมว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ย ต่อให้ในปี67ที่มีดาวพฤหัสเหยียบในเรือนกระดุมพระ คือเรือนการเงินของชาวราศีเมษในปี67ที่ผ่านมา และจะเหยียบต่อไปจนถึงวันที่13พฤษภาคมปี สังเกตไหมฮะว่าชาวราศีเมษไม่ได้เลิศหรูอลังการงานสร้างในเรื่องเงินเรื่องทอง นี่คือสัญญาณที่เตือนแล้วนะว่ามันจะเกิดจริงในปี67ฉะนั้นโทษทีในปี68ฉะนั้นในปี68เนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองชาวราศีเมษประมาทไม่ได้ครับ จะไป หวังน้ำพึ่งบ่อหน้า จะไปหวังว่ามันจะดีขึ้น มันไม่มีทางครับมันมีแต่จะหนักแล้วก็หนักแล้วก็หนักฉะนั้นชาวราศีเมษท่านใดไม่วางแผนเรื่องการเงินการทองที่ดีไม่มี connection ในเรื่องของการค้าการขายไม่มี connection กับเงินแหล่งเงินกู้ จบข่าวครับ นะโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนนะฮะซ้อห่วงมากๆเลยว่าจะมีการตกงานกันมหาศาลแค่ไหนพอพูดถึงคำว่าตกงานนะครับไปดูกันนิดนึงดาวนั้นมีการยกตัวนะครับซึ่งก็เป็นในช่วงเดือนพฤษภาคมอีกแล้วนะครับและการยกตัวในลักษณะนี้ในทางหลักโหราศาสตร์ไม่ชอบใจ ดังนั้นชาวราศีเมษซอเชื่อว่า น่าจะมีการตกงานมหาศาลและกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมจะมีการย้ายฐานการผลิต ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับที่จะเกิดขึ้นในปี68ประเทศไทยคงไม่รอดครับ นะคงไม่รอดคงน่าจะมีการย้ายฐานการผลิตแล้วคนตกงานน่าจะอยู่ในจำนวนหนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่าดวงประเทศเรามีดาวพฤหัส นะฮะอยู่ในเรือนสุภะค้ำดวงชะตาไว้อยู่พอสมควรต่อให้ย้ายฐานการผลิตยังไงก็คงไม่น่าสะเทือนเราเท่าไหร่แต่ชาวราศีเมษโดยทั่วไปนะครับก็คงต้องบอกว่า กอดงานให้แน่นๆครับอย่าตกงานเด็ดขาดถ้าคุณตกงานแล้วไม่ตอบไม่ได้เลยว่าคุณจะตกงานยาวแค่ไหน นะต้องบอกงี้นิดนึงแล้วประเทศไทยเองนะฮะก็ฝากเตือนนะฮะไอ้นโยบาย ค่าแรงขั้นต่ำ จะเป็นตัวซ้ำเติมประเทศไทยอย่างดีเลย นะซ้ำเติมเลยนะฮะซอใช้คำว่าซ้ำเติม นะเพราะว่าอะไรนะฮะ พอตั้งแต่มีค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยซอเห็นคนไทยเรานะโทษที ไม่เรียนหนังสือครับออกจากระบบการศึกษาเยอะมากเพราะเขาถือว่าเขามีค่าแรงขั้นต่ำไว้เลี้ยงชีพ แล้วคนไทยนะฮะวันข้างหน้าจะการศึกษาจะสู้ประเทศอื่นในเพื่อนบ้านไม่ได้ นะครับอ่ะไม่พูดมากในเรื่องของการเมือง ฉะนั้นในเรื่องของการงานนะครับ หนักเหนื่อยและเครียดแน่นอน ฉะนั้นชาวราศีเมษท่านใดที่มีงานทำอยู่ ดีใจกับตัวเองเถอะครับจะพอกินหรือไม่พอกินไม่รู้ รู้แต่ว่าดีใจกับตัวเองเถอะครับที่ยังมีงานทำตลอดปี68ท่านใดที่ตกงานนะครับซอเกรงว่าจะตกงานยาว อาจจะหางานไม่ได้ไหมในปี68หรือถ้าได้มาแล้วก็อาจจะต้องกระเสือกกระสนอาจจะต้องดิ้นรน นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ซอก็บอกแล้วนะว่าชาวราศีเมษโดนทุกสเต็ป ฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีเมษเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าจะมั่นคง ไม่ได้มีอะไรที่บอกว่า จะ หวานชื่น และกลับไปที่ดวงประเทศอีกแล้วฮะคำว่า connection การค้าการขายการ พูดคุยการค้าระหว่างประเทศ ประเทศไทยระมัดระวังการโดนหักหลัง คู่ค้าอาจจะ ทิ้งเราลอยแพเรา นะครับคนที่เคยลงทุนกับเราเคยที่สั่งสินค้าเราอาจจะลอยแพเราได้ ฉะนั้นในเรื่องของความรักมันก็คือหุ้นส่วนดาวปัตตนินะครับดาวปัตตนิคือดาวแห่งการเป็นหุ้นส่วนกัน ฉะนั้นในความเป็นหุ้นส่วน มันก็จะเกิดความเสียหายในเรื่องของดวงประเทศและในเรื่องของความรักเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ซ้อมมองว่า 70% อีกแล้วครับ จะร้องไห้โฮ นะคบกันมาดีๆบทจะเลิกเอาเลิกกันเลิกกับฉันเฉยๆเลยเหรอไปมีคนใหม่เฉยๆเลยเหรอ แอบไปมีคนอื่นเลยเหรอทิ้งฉันไปเลยเหรอ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษส่วนใหญ่ นะครับนอกนั้นอีก 30% เนี่ยคงต้องประคับประคองกับชีวิตคู่ ไม่ได้บอกว่าสวยสดงดงามไม่ได้บอกว่าจะ ร่อนการ์ดวิวาห์ไม่ได้บอกว่าโลกจะเป็นสีชมพู หมายความว่าใน 100% เนี่ยซอก็ยังไม่ได้มองว่าความรักของชาวราศีเมษจะดีเป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดี